V I P's in the back, in the back.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็อยู่ผม NaiMark ครับนี่เราอยู่ในเกม Roblox นะผมก็อยู่ใน map นะครับหรืออยู่ในโปรเจกต์เอ่อ Restaurant Tycoon นั่นเองนะครับผม ก็ ตอนนี้นะครับได้มีอัปเดตใหม่มานะครับก็คือจะเป็นอัปเดตของทางด้าน drink นะครับผมเนี่ยลองดูที่เมนูนะครับ นี่ครับ drink น่าจะเป็นของพวกเครื่องดื่มนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนะ อ๋อนี่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ คนเขย่าอะไรประมาณนั้นมั้งอืมนะเท่าที่ผมคิดนะ โอเคนะครับก็คือตอนนี้ผมยังได้แค่สี่เนาะ มันยังผมจริงด้วยนะครับว่าผมยังไม่ได้ขยายเป็นเมกานะครับก็คือตอนนี้เราแค่ห้าร้อยอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็เก็บเงินไปตอนนี้ผมมีอยู่ สองพันสี่ร้อย นะครับ เดี๋ยวผมว่าเราจะไปดูที่อันนี้กันนะครับผม เอ่อ ขายเครื่องดื่มไหนวะไม่เห็นมีเลย ตรงไหนวะเอ่อ อืม ชั้นบนเหรอ อืมอ่านั่นไงครับผม milkshake hot drink นะครับ อะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ อ้าวมันกดซื้อไม่ได้ด้วยอ๋อรอต่อไปขอโทษด้วยนะครับกรุณารอต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะไม่ใช่อีกแป๊บอะไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นั่นเองนะครับเดี๋ยว cancel นี้ไปก่อนนะครับ อันนั้นแวร์ไอ soft เออ soft drink นะครับผมนึกชื่อไม่ออกเออนะครับอ่าเราเอามิลเชคอันนี้ห้าสิบเลยเหรอ ไม่มีสามารถเลือกไม่ไม่สามารถเลือกสีได้ด้วยเอ่อ hot drink ดีไหม อืมอันนี้แล้วกันเนาะอืม milkshake hot drink ดีกว่ามั้งเออ hot drink นี่กว่านะขอซื้อ hot drink ไปนะผมร้อยหนึ่งเนี่ยแพงนะ ร้อยหนึ่งนี่แพงนะครับตู้ปลาดีไหมเนี่ยตู้ปลาตู้ปลาตู้ปลากดไม่ได้ด้วยนะครับโอเค งั้นก็ถือว่าตู้ปลาไม่ได้แล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากมีการอัปเดตไอ เครื่องดื่มมานะครับทำให้ร้านผมตอนนี้ตกไปอยู่สามดาวนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ เหมือนตอนนี้ผมดูสามดาวนะครับโคตรเซ็งนะครับ สามจุดสอง โอ้โหเป็นอะไรที่เครียดมากนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะย้ายอเมริกันเนี่ยนะครับออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาลองเอามิลเชคมานะครับ เอ่ออันนี้นะครับ remove ได้ไหม ยังไม่ได้คือเราต้องหยุดจ้างไอ้พนักงานคนนี้ก่อนนะครับ เอ่อ cancel นะครับแล้วก็อเมริกาเนาะ stop work อ๋อให้มันทำงานไปก่อนเนาะ เอ่อเราต้องจ้างคนอันนี้เขย่าเขย่ามา เออ แป๊บนะผมนึกก่อน ผมว่าเดี๋ยว ผมจะต้องไปซื้อของมาใหม่เพราะมันรู้สึกว่ามันมีโต๊ะอะไรมาใหม่ด้วยมั้งเดี๋ยวผมจะเอามาตั้งแทนในพวกนี้นะครับเพราะรู้สึกว่าโต๊ะมันร้านมันจะดูเฉมๆไปนะครับถ้าแต่งอย่างนี้นะครับ ก็ขอเป็นพาร์ทละสิบนาทีเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ เอาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดีว่าหญิงแล้วกันเนาะ โอเคได้เงินมาแปดสิบเอ็ดบาท เป็นผู้หญิงแล้วกันนะจ้างมาก่อนนะครับแล้วก็ยังไม่สตาร์ทนะเพราะเรายังไม่มีที่ให้เธอนะครับ เออผมว่าเรา อันนี้อันนี้เชฟมันไม่ได้นี่ว่า ผมจะให้มันหยุดก่อนไงประเด็นนะครับ อืมอืมนะครับ รอสักครู่นะครับ หมดยังอเมริกัน stop โอเคครับ แล้วเราก็จะเอานางนะครับมาทำงานตรงโต๊ะนี้นะครับ โต๊ะโอเคนะครับ แล้วก็โต๊ะนี้เราก็จะขายทิ้งไปนะครับ เมนู ใครต้องการว่าเนี้ย จะได้เดินเอาไปให้ อ๋อเอาไปแล้วนะครับ โอเคนะครับมา อ่า remove ขายทิ้งเลยเนาะ เพราะมันเป็นโต๊ะไม่ได้แพงอะไรมากนะครับโอเค นะครับต่อมาก็เออไม่ใช่เมนูดีนี่นะครับ เพิ่มเติมนะครับอันนี้ธง อันนี้นะครับมา hot drink นะครับผมจัดเลยนะครับ เออมันไม่มีอะไรแล้วอันนี้นะครับเหลือธงอันหนึ่งเนี่ยที่ยังไม่ได้ติดนะครับเฮ้ยเดี๋ยวอเมริกันกลับมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับก่อนนะครับโอเคนะครับ นายไปทำอะไรตรงนั้น นายต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วจึ๊บโอเคนะครับ โอเคนะครับ ต่อจากนี้ก็เอ่อ work start นะครับเลือกที่นะครับผมอัปเกรดให้ถึงเวลสามครับ โอเคนะตันเวลสามเหมือนเดิมนะครับผม ไหนเรามาดูกันนะครับเอ่อเมนู unlock ยัง unlock แค่นิดเดียวเว้ย อืม อ๋อมันมีหลายอย่างครับ ผมจำได้ว่ามันมีสามเครื่องหรือเปล่าใช่ไหมเออคือเราต้องไปซื้อมาทั้งหมดสามเครื่องอย่างนั้นเลยเหรอ หรือว่า hot drink นี้นี่อ๋อเข้าใจแล้ว โอเค ก็คือเดี๋ยวมันจะมีเครื่องไอ อะไรวะ soft drink อีกใช่ไหมก็คือไอตู้ตู้นั้นน่ะเออน่าจะเป็นพวกโคลาอะไรอย่างงี้มั้งน้ำเปล่านะครับ hot drink จะเป็นพวกกาแฟอะไรอย่างงี้เออ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อนั้นมาอีกครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับงบผมมีนะครับ แสดงว่าต้องจ้างอีกคนหนึ่งสินะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ แต่มันก็เสียเยอะเหมือนกันนะทียี่สิบสามบาทถ้าจ้างอีกผมว่าเสียเป็นสักประมาณเกือบยี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าบาทได้นะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อลูกค้าผมทำได้นะครับ นี่นะครับผมว่ามันจะต่างกันนะเนี่ยเออ คือต้องซื้อให้ครบมันถ้าซื้อครบสามอันได้ไหมเชฟมันน่าจะถึงนะผมว่าแต่ที่วางของเราจะไม่พอดิ คือง่ายๆเราก็ต้องเก็บ ไอ้อันนี้ไปด้วยอ่ะเอออันนี้เราซื้อไปไว้เลยแล้วกันเนาะโอเคครับ โอเคนะกลับครับวาร์ปกลับเป็นเป็นกี่ดาวตอนเนี้ย อ่ะสามจุดเจ็ดนะครับผมถ้าผมวางครบก็น่าจะได้อยู่นะแต่ตอนนี้คือปัญหาคือผมต้องเก็บเงินให้ถึง สามพัน นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ขยายร้านนี้ผมว่าผมวางไม่หมดแน่เลย นะเดี๋ยวเราลองเอามาวางกันก่อนเนาะ โหใหญ่ โอ้ โอ้ฟัก นะครับโอ้โห ใหญ่ใช้เล่นนะครับ โอเคนะครับเราลองจ้างมาให้ครบดูดิได้ไหม ผมว่าได้นะเออ นะครับอันนี้ขอเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็อันนี้ขอเป็นผู้หญิงนะครับได้ไหมสามคนพอดีนะครับสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนผู้ชายไหนผู้หญิงวะ ชี้เปกและ อันนี้แล้วกัน อาจจะ หนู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  หนูท็อปมาก่อนหนูท็อปมาก่อน อ่ะคนนี้ไปนะครับชายนะครับ โอเคหญิงนะครับโอเคครับอัปเกรด ค่าใช้จ่ายก็จะพุ่งพลาดนะครับเรามาดูซิ สามสิบสองบาทโอ้โหสองนาทีเสียสามสิบสองบาทโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อแขกนะครับผม เออเนี่ยเห็นไหมผมว่าต้องเป็นไอ้ soft drink นะก็คือรอตู้มันมาก่อนนะครับเออจัดอย่างนี้ไปก่อนก็ดีมั้งมันก็คงยังไม่น่าเละนะเออ ตรงนี้มันก็ไม่ได้ทำให้มันดูแย่นะครับตรงเนี่ยมุมเนี่ยนะเออเพราะว่ามันก็เป็นถาดล้างจานนะครับมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดูแย่นะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นทางออกอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวผมว่า เพื่อความสวยของร้านนะครับก็มานี่นะครับ โอเคเดี๋ยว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  เออนะ ไว้นี่ก็ได้นะครับมันก็ไม่เป็นไรโอเคยังถือว่าดูดีอยู่นะครับ ก็คือตรงเนี้ยคือมันเป็นทางเข้าทางออกได้นะครับไม่เป็นไรนะเห็นไหมมันมีไม้ก็เข้าออกได้นะครับถ้าถ้ามันถ้าเราเข้าได้ก็ดีดิเออห้าสิบเอ็ดบาทเก็บมา โอ้เงินเราหายพรวดพลาดเลย นะครับ คือเราเมื่อกี้เราก็อัปเกรดไอ้พวกนี้ไปด้วยไงเงินเลยหายเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับเรายังมีงบนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเรารอซื้อเมกานะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนอะไรขายพวกนี้ให้หมดนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะจะเออเก็บเงินสักประมาณห้าพันอย่างนี้แล้วก็มา ไปซื้อของอะไรอย่างนี้ก็คือจะขายยกเซตหมดเลยนะครับ เออจะยกเว้นที่ไม่ขายก็คือไอ้พวกขายพวกโต๊ะอาหารทำอาหารทำเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้จะไม่ขายนะครับ แล้วก็เอ่อไอ้พวกนี้ก็น่าจะไม่ขายนะอืมไอ้พวกของตกแต่งแต่พวกก็โต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ยน่าจะขายหมดนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็แปดนาทีแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่เรามีเงินสักประมาณ สามพัน นะครับผมแล้วเดี๋ยวพอ สามพัน ปุ๊บผมก็น่าจะ เอฟ เค ค้างไว้มั้งนะเออนะครับยังคิดไม่ออกนะครับ โอเคโต๊ะนู้นสี่สิบสองบาทนะครับ โอเคนะครับงั้นก็เดี๋ยวขอให้ถึง สามพัน นะครับเดี๋ยวก็ตัดคลิปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า part นี้ก็น่าจะเอาให้ถึง สามพัน ครับ หรือไม่เอาดีหรือ part หน้าดีเดี๋ยวผมเก็บไว้เลยก็ สามพัน แล้วก็มีก้าเลย แล้วก็พยายามตุนเงินไว้แล้วก็มาซื้อโต๊ะงั้นดีกว่าไหม ผมว่าน่าจะดีกว่านะ เออเอาไงดีมันไม่ใช่ไลฟ์ด้วยเนาะถึงจะถามได้ นะครับก็ต้องเป็นความคิดของเราเองงั้นผมขอคิดว่า ผมจะขอจบคลิปนะครับแล้วก็ เออยังไงดีวะ จบคลิปแล้วก็คลิปหน้าผมก็จะพยายามจะ ซื้อยังไม่ซื้อเออคืออัดคลิปแล้วก็ซื้อไอเมกาอันนี้นะครับผม ก็แล้วก็จะขายโต๊ะทั้งหมดยกเซตนะครับ แล้วก็ไปซื้อของให้ท่านผู้ชมดูนะครับมันจะได้ รู้ถึงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะเอออย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แล้วพอผมซื้อเสร็จปุ๊บผมก็จะเก็บเงิน จากตอนที่ผมหลังหลังคลิปอะเออ ก็สักประมาณพันสองพันนะมั้งถ้ามันเก็บได้เร็วขนาดนั้นก็ดีเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมงั้นก็ตัดคลิปครับ เอ้ยตัดคลิปบอกอะเออ จบคลิป <laughs> โอ้ผมเบลอละเบอร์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 หลอนละหลอนละ นะครับ ก็ฝากไว้สามอย่างเหมือนเคยนะครับ ก็น่าจะรู้กันนะครับผม ก็ <coughs> สำหรับโปรเจกต์นี้ก็โปรเจกต์นี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะกี่ part นะ แต่ก็จะเอาให้ถึงห้าดาวนะครับ ตอนนี้ตกมาอยู่ สามจุดเก้า นะครับ ก็เหมือนว่ามันน่าจะขาดอะไรไปอยู่เนาะ อืม คอนเฟส คอนฟอนต์นะครับ เดี๋ยวนะ เออ นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปเติมเติมดูนะครับ ก็จะกลับไปให้ได้สีให้ได้นะมันก็ได้นะ คือซื้ออะไรมานิดนึงมันก็ได้สีแหละผมว่า นะครับ ก็ฝากไว้สามอย่างนะครับ บอกก่อนเนาะ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ใครจำได้ก็ปิดคลิปนี้ไปเลยก็ได้นะ ผมไม่ว่านะครับ ก็ ที่ขอฝากครับ เอิ่มบาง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 นะครับ ร้านคิโมจินะครับ มันเขียนไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เขียนอะไรก็ไม่ได้ เลขตัวเลขอะไรก็ไม่ได้นะครับ เป็นดอกจันหมด เอ้ย เป็นแฮชแท็กสี่เหลี่ยมหมดนะครับ ถ้าใครรู้ก็บอกได้นะครับ โอเค เมื่อไหร่จะได้พูดวะเนี่ยผมมาสามเรื่องเนี่ย ก็เรื่องที่หนึ่งนะครับผมก็ฝากไปกดแฟนเพจนะครับผมกดไลค์แฟนเพจกดติดตามแฟนเพจให้ผมหน่อยขอให้ถึงสองร้อยคนก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่าผมจะเปลี่ยนชื่อเพจนะครับ มันไม่รู้ว่าต้องใช้เงื่อนไขไหม แต่ที่รู้ผมไปหาตามอินเทอร์เน็ตมา คือถ้ามีสองร้อยไลค์อ่ะสองคนติดตามเนี้ยมันจะมีสิทธิ์ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะผมลองส่งคำขอเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ มันก็ไม่บอกสาเหตุด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่า เอ่อนั่นแหละเนาะก็คือสองร้อยไลค์ดูนะครับ ถ้ามันไม่ได้ผมก็จะลบเพจแล้วก็สร้างใหม่เอานะครับ ก็เรื่องที่สองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด sub คลิปของผมด้วย กด sub ก็กด sub ช่องผมไม่ใช่กด sub คลิปนะ sub ช่องผมนะครับ sub แนวผมด้วยนะครับผมดูหน้า sub แนวผมด้วย เออนะครับ ส่วนอย่างที่สามครับ ก็ฝากไปเข้ากลุ่มนะครับ ไปกดถูกใจไปอะไรนะครับ มีคำปรึกษาสามารถเข้าที่กลุ่ม Roblox Thailand ได้นะ เป็นกลุ่ม Facebook นะครับผมก็เดี๋ยวลิงก์ผมให้ไว้ใต้คลิปนะครับ ลิงก์แบบนี้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็ต้องมี Robux นะครับผมก็อากันสักเล็กน้อยนึงนะครับ มันก็ไม่ได้ถือว่าแพงอะไรมากนะครับ ก็ถ้าอยากจะเล่นจริงๆก็เสียตังค์ในโทรศัพท์สักนิดนึงนะครับ <laughs> ถ้าใครอยากเติมก็เติมทางโทรศัพท์เอานะ ตอนนี้พี่ไม่รับเติมแล้วนะครับ เพราะว่ามัน ไม่รู้ดิ คือไม่ค่อยอยากรับเติมเวลาว่างไม่ค่อยมีด้วยนะครับ เวลาคนทักมาก็เดี๋ยวหาว่าหยิ่งอีกนะครับ ว่าไม่ตอบ โอเคนะครับผม งั้นก็เจอกันผม see you next day next clip next video นะครับผม เจอกันครับผม see you ครับ